คุณเคยไหม อยู่บ้านไม่ว่ามุมไหน มุมกินข้าว มุมห้องน้ำ มุมห้องนั่งเล่น หรือมุมห้องนอนที่ใช้แชทคุยกับกิ๊ก ทุกพื้นที่ล้วนต้องการสัญญาณ Wi-Fi ที่ทั่วถึง และตอบโจทย์ได้ในทุกช่วงเวลา เพราะในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตคือส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตในหลายปัจจัยโดยเฉพาะเน็ตบ้าน และเราเชื่อว่าบางครั้งหลายคนต้องประสบปัญหากับมุมอับสัญญาณ Wi-Fi ที่ทำให้space นั่งเล่นสุดโปรดของคุณ ต้องถูกพรากไปอย่างน่าเสียดาย แน่นอนว่าสาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะเราเตอร์เจ้ากรรมที่ใช้อยู่เดิมนั้น กระจายสัญญาณได้ไม่ทั่วถึง ซึ่งคุณอาจกำลังต้องการเราเตอร์ตัวใหม่ที่ตอบโจทย์มากกว่าเดิม คุณ เฮ้ย คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละ อ่ะ ลองนี่ Wi-Fi 6 Router AC262 เราเตอร์รุ่นใหม่ของ T3 รองรับสัญญาณ Wi-Fi 6 ได้ไกล เร็ว แรง หมดปัญหามุมอับสัญญาณในบ้าน เพราะมันติดตั้งพร้อมกันได้หลายตัว เพื่อช่วยกระจายสัญญาณให้ทั่วถึง และเต็มเปี่ยมไปด้วยสัญญาณ Wi-Fi คุณภาพ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนในบ้านก็รอด อ่ะ เอาไปลองแล้วบอกต่อด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Thaiware รีวิวนะเมื่อกี้ก็ได้แนะนำให้มาลองใช้กันแล้ว จุดเด่นของมันนะครับ อย่างแรกที่พบเลยก็คือแน่นอนตามชื่อก็คือ Wi-Fi 6 นะครับ มีการปล่อยคลื่นสัญญาณ Wi-Fi 6 ได้ ก็ความเร็วไม่ต้องพูดถึงเร็วอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อยคลื่น 2.4G แล้วก็ 5G ได้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี MU-MIMO ในการเข้ามาช่วยปล่อยสัญญาณ แล้วก็OFDMA นะครับก็ทำให้สามารถรองรับการส่งข้อมูลไปหาอุปกรณ์ต่างๆ ได้มากมายเลยทีเดียว แล้วก็ค่า latency ก็ต่ำลงด้วยนะครับ ค่า latency นี่คือค่าปิงนะ ถ้าภาษาเกมเมอร์ถ้าเรารู้จักกันดีครับ ต่อไปก็มีระบบ Mesh นะครับ ก็สามารถช่วยเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายตัวได้พร้อมกันเป็นตัวส่งสัญญาณ ส่วนเราเตอร์ตัวนี้ผู้ผลิตก็คือตามนี่ครับโลโก้เลยก็คือ T3 นะครับ หลายคนอาจจะงงนะว่า T3 นี่ใครทำไมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย บริษัทนี้แต่เดิมนะครับ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการด้านโทรคมนาคมแก่ผู้ประกอบการ หรือรัฐวิสาหกิจและรัฐบาลนะ เช่นบริการคุ้มครองเก็บรักษาข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็วางระบบบอร์ดแบรนด์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมีฐานระดับภูมิภาคที่ครอบคลุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ และแน่นอนว่ามีสำนักงานอยู่ที่ประเทศไทยด้วย แต่ศูนย์วิจัยนะอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะประกอบไปด้วยเราเตอร์ อุปกรณ์ SFP ในระบบไฟเบอร์ออปติกนะฮะ แล้วก็ Access Point อุปกรณ์กระจายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้าน และก็อื่นๆอีกมากมาย ครับต่อไปแล้วก็มาดูกันที่เรื่องของดีไซน์กันบ้างดีกว่าดูนี่เหมือนอะไรครับเหมือนเครื่องทำไอ้น้ำไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับมันคือเราเตอร์แน่นอนเพราะว่าและปกติเราเตอร์เราจะเห็นว่ามีเป็นเครื่องแบนๆอะไรแบบนี้แต่นี่เขาก็จะเป็นการดีไซน์แบบโมเดิร์นเขาก็จะมีที่ระบายความร้อนไว้อยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ที่ตัวท้ายของเครื่องส่วนตรงนี้เราจะเห็นเป็นไฟสัญญาณ LED หน่อยๆครับตรงนี้เอาไว้บอกสถานะของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองซึ่งสีแดงก็จะเป็นการเชื่อมต่อที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตถ้าเป็นสีเขียวก็จะมีอินเทอร์เน็ตแล้วส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินก็คือเป็น Wi-Fi ที่มีการเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่ตัวท้ายอันนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ ถ้าเกิดเสียบอะไรเข้าไปเราก็สามารถตั้งค่าโรงงานได้นะครับต่อไปก็เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสายอินเทอร์เน็ตกิกะบิตนะครับเป็นที่เป็นกิกะบิตอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะมีช่องที่ 1 ช่องที่ 1 ก็จะเป็นช่องเสียบสาย WAN นะครับส่วนช่องที่ 2 3 4 ก็จะเป็นช่องเสียบสายแลนแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปก็อันนี้เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์เปิด power นั่นเองแล้วก็ WPS เอาไว้เพิ่มความปลอดภัยของตัวเครื่องเราได้นะครับต่อไปมาดูกันที่ด้านสเปคเครื่องกันดีกว่าครับแน่นอนครับกล่องเขาบอกอะไรเราบ้างที่สเปคเครื่องตัวนี้อันนี้ครับเป็น CPU Broadcom 1.5 GHz นะครับเป็นแบบ 3 แกนนะครับสามารถปล่อย Wi-Fi ได้ที่สูงสุดคือ 1,500 เมกะบิตเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi 6 แน่นอนอันนี้นะครับสามารถปล่อยคลื่นความถี่ 2.4G แล้วก็ 5G ได้นะครับซึ่งการปล่อยสัญญาณย่านความถี่ของเราเตอร์ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือการรวมคลื่นสัญญาณทั้ง 2 คลื่นเอาไว้ใน Wi-Fi SSID เดียวเลยนะครับถามว่าดียังไงหลายคนน่าจะเคยใช้เราเตอร์ที่ปล่อยทั้ง 2.4G และ 5G มาบ้างแล้วก็จะรู้ว่าข้อดีมันต่างกันปกติทั้ง 2 คลื่นจะมีการแยกชื่อ Wi-Fi กันครับซึ่งบางครั้งคุณก็ต้องจำเป็นต้องสลับใช้งานตลอดเวลาเพราะระยะการปล่อยสัญญาณไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้วแต่การรวม 2 คลื่นความถี่เอาไว้ในชื่ออุปกรณ์เดียวกันนะฮะจะสลับสัญญาณให้โดยอัตโนมัติคุณไม่ต้องกังวลว่าถ้าเดินออกไปไกลแล้วนะครับสัญญาณมันจะขาดหายไปหรือว่าถ้าอยู่ใกล้คุณจะต้องมานั่งเปลี่ยนมาใช้สัญญาณ 5G เหมือนเดิมนั่นเองในส่วนของระบบ Mesh Wi-Fi ระบบนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าใครรู้ว่าระบบ Mesh เป็นไงมันก็จะทำให้เราเตอร์ 2 ตัวมันคุยกันได้ซึ่งเจ้า T3 Wi-Fi 6 Router A4262 ตัวนี้ก็มีระบบ Mesh อยู่ในตัวนั่นเองถามว่ามันดีกว่าเครื่องอื่นยังไงระบบ Mesh ในตัวของ Wi-Fi ตัวนี้นะครับก็จะรวมเป็นอยู่ในชื่อเดียวกันถ้าเกิดคุณเดินไปที่เราเตอร์ที่ติดตั้งตรงส่วนหนึ่งของบ้านอุปกรณ์ของคุณก็จะเชื่อมต่อกับเราเตอร์ตัวนั้นให้อัตโนมัตินะครับส่วนถ้าคุณจะเดินไปทางนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับอีกตัวให้อัตโนมัตินั่นเองและนี่ข้อดีของมันก็คือทำให้ปกติเวลาคุณติดตั้ง Access Point อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีทำให้ชื่อ Wi-Fi ในบ้านคุณมีเยอะนะครับอย่างเช่นเป็น Home 1 Home 2 Home 3 อย่างนี้แต่พอมันรวมมันมาอยู่ใน Wi-Fi ชื่อเดียวกันอันนี้มันก็จะง่ายต่อการเชื่อมต่อนั่นเองครับ ต่อไปก็มาพูดกันด้านความปลอดภัยกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้ก็จะมีมาตรฐานเป็น WPA3 นะครับ สามารถป้องกันโทรจันป้องกันการโจมตี แล้วก็ป้องกันการบุกรุกทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ส่วนที่บอกไว้ต้นคลิปอีกอย่างหนึ่งก็คือ MU-MIMO นะฮะ แล้วก็ OFDMA 2 อย่างนี้ก็แน่นอนครับ มันทำให้เราเล่นเกมได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะ ค่า ping ต่ำ แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันหลายตัว ซึ่งเจ้าเทคโนโลยีนี้นะก็เพิ่มความสามารถของอุปกรณ์ได้ถึง 8 เท่านะฮะขณะที่ค่า latency ต่ำลงถึง 75%เลยทีเดียว ต่อไปครับแน่นอนว่าจะมีการใช้เราเตอร์เราก็ต้องมีการตั้งค่า Wi-Fi เซตค่าอะไรเรียบร้อยก่อน ซึ่งวิธีการนะครับก็ง่ายๆเหมือนเราเตอร์ทั่วไปเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เราก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปแล้ว power ติดเข้าไปให้มันเปิดเครื่องให้ได้ก่อนนะพอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ อันนี้คือสายสีฟ้านะเป็นการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตโดยตรงนะ เราสามารถเชื่อมมาที่ port WAN ที่ช่อง 1 ได้เลยที่ผมบอกไว้ อันนี้คือสายสีเขียวนะเป็นการต่อตรงกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง แล้วก็เสียบเข้าไปที่ช่องไหนก็ได้2 3 4หลังจากนั้นนะพอรอให้มันเป็นไฟสีเขียวเปิดเครื่องอะไรเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นไฟสีเขียวเรียบร้อยนะหลังจากรอมาสักพักหนึ่งแล้วต่อไปแล้วก็ให้เข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับกรอกเลข IP ที่อยู่ท้ายเครื่องลงไป แล้วเราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ฮะหลังจากนั้นก็ให้ดูที่รหัสที่อยู่ใต้เครื่องนะครับ จะมี Wi-Fi password อยู่ใต้เครื่องกรอกไปตามนั้นนะครับอันนี้ก็จะไม่ต้องไปตั้งอะไรมากนะครับ ให้เป็นค่า default เหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ complete ไปเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กรอกรหัสที่เราตั้งไว้ตามนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าคอนโซลตรงนี้นั่นเอง ถามว่าตั้งค่า Wi-Fi ยังไง มานี่เลยครับ Wi-Fi ปึ๊บติ๊กที่ Smart Connection นะครับ อันนี้คือชื่อ Wi-Fi ของเรา เราสามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้T3 แล้วก็ Thaiware ของเรานั่นเองครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมาย password ใส่ไปยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องสัญญาณ Wi-Fi 2.4G อย่างที่บอกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 5 GHz นะครับ อย่างที่บอก กดไปเลย ฟึบแค่นี้เราก็จะได้Wi-Fi อยู่ที่หน้าจอของเราเองแล้วครับ เราก็สามารถเข้าไปเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ได้เนี่ยเห็นไหมง่ายมากนิดเดียวเอง ต่อไปเป็นเรื่องของ การตั้งค่า mesh นั่นเอง การตั้งค่า mesh ให้เข้าไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็ปรับเราเตอร์ของเราให้เป็น AP Master AP นะ อันนี้คือตัวแรกที่เราสามารถตั้งค่าได้ก็ปรับเจ้าตัวแรกให้เป็น Master AP ส่วนตัวต่อไปนะก็ให้ปรับเป็น Slave AP นะฮะพอเข้ามาตั้งค่าอะไรเรียบร้อยเราก็มาที่ตรงนี้ที่เดิม แล้วก็ถ้าเกิดมีการ mesh กันแล้วนะครับ ก็จะตัวสถานะของ Wi-Fi AP ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะ เราก็จะเห็นว่า Wi-Fi router ของเรานะมีการเชื่อมต่อ mesh อยู่กี่ตัวนั่นเอง วางไว้ตรงบ้านตรงส่วนไหน ก็สามารถเชื่อมถึงกันได้หมดเลยนะครับ ใน Wi-Fi SSID ชื่อเดียวกันนั่นเอง
โอเค ต่อไปฮะหลังจากที่ตั้งค่าแล้วแน่นอนว่าก็ต้องมีการทดสอบอินเทอร์เน็ตกันดูนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้จากที่ตัวเราเตอร์นะครับว่าจะมีไฟสีเขียวค้างไว้นะ ก็แสดงว่ามีอินเทอร์เน็ตวิ่งพร้อมใช้งานแล้วต่อไปทีนี้เราก็มาลองทดสอบกันดูครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะฮะที่รองรับ Wi-Fi 6 ได้นั่นเอง ต่อไปเราก็มาลองทดสอบไปพร้อมกันดูนะครับว่าเน็ตจะวิ่งได้สักเท่าไหร่ ไปแล้วครับไปแล้วครับ800ฮะ ขึ้นอีกไหม โอเค ความเร็วดาวน์โหลดก็จะอยู่ที่852นะครับตอนนี้ ต่อไปอัปโหลดเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ เพิ่มอีกไหม ความเร็วอัปโหลด ก็จะอยู่ที่555นะครับตอนนี้ครับก็เรามีการทดสอบกันในออฟฟิศไทยแวร์นะก็เน็ตอาจจะมีตกลงไปบ้างนะครับเพราะว่ามีการดึงใช้ข้อมูลกันไปมาก เมื่อกี้ก็มีการทดสอบกันไปแล้วนะครับสำหรับเราเตอร์ T3 นะครับต่อไปก็อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนพอนะเราก็ลองมาเปลี่ยนใช้เราเตอร์เดิมของ Thaiware กันบ้างดีกว่าฮะแต่เน็ตก็ยังเป็นเส้นเดิมอยู่นะ เรามาลองดูว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาใช้ของเดิมเนี่ยมันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่กันนะฮะ แค่เริ่มมาก็ชัดเจนแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่คือเน็ตที่เป็นปกติของ Thaiware เรานะฮะที่เราใช้กันส่วนเมื่อกี้ก็คือของเราเตอร์ T3 ความแตกต่างนี่เรียกได้ว่า3เท่าเลยนะ <laughs> ย้ำนะครับว่าเราใช้เน็ตเส้นเดิมนะแต่แค่เปลี่ยนเราเตอร์ปล่อยสัญญาณเท่านั้นเองโอเคก็เป็นไปดังภาพนะครับดาวน์โหลดอยู่ที่193ส่วนอัปโหลดอยู่ที่208นะฮะก็เราเตอร์ T3 ก็ชนะขาดลอยไปครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wi-Fi 6 Router A4262 นะสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee และก็ Lazada นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ